ครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าวัยรุ่นจะใช้เวลาแบบไม่เป็นประโยชน์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ติดเด็กส่วนมากติดเกม ครับติดเกมแล้วก็อินเทอร์เน็ตส่วนมากอินเทอร์เน็ตครับปัญหายาเสพติดของเยาวชนตำบลนาห่อมนี้ก็จะอยู่ในช่วงระดับที่อยู่มัธยมครับ ถ้าเป็นช่วง เยาวชนช่วงประถมนี่ ส่วนมากจะเป็นเกมคอมพิวเตอร์หรือว่าติดคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตอย่างนี้นะครับก็อยากให้ น้องๆเยาวชนแถวตำบลนาห่อมของเรานี่ ครับมีความรู้ความสามารถแล้วก็ออกไปสู่โลกภายนอกหรือว่าออกไปสู่ระดับอำเภอระดับจังหวัดให้มีความสามารถเท่าเทียมกับ ระดับอำเภออื่นๆหรือจังหวัดอื่นๆอย่างนี้นะครับ
เด็กๆ หรือว่าเยาวชนนะคะ เขาได้มาพบปะนะคะแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็ได้รับความรู้ใหม่ๆ เป็นการเพิ่มทักษะนะคะ ได้รับความรู้ จากทางวิทยากร ซึ่งวิทยากรเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นจากชาวบ้านของเรา แล้วก็เขาได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะในส่วนนี้ ซึ่งนอกจากถ้าเกิดว่าเขาประสบสำเร็จหรือว่าทำตรงนี้เสร็จนะคะเขาสามารถที่จะนำไปพัฒนาเป็นรายได้ของตนเอง แล้วก็สู่ครอบครัวของเขาได้ค่ะ
เยาวชนคือ บ้านเราชนบทอย่างเราคือเยาวชนพอโตขึ้นมาแล้วทีนี้ก็ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพ เราจึงเล็งเห็นถึงเด็กๆนะครับอยากให้เด็กๆลองหัดทำให้เขามี เป็นวิชาติดตัวไปถึง วันที่เขาแก่นั่นแหละ ครับมองในภาพรวมคือเด็กเยาวชนในเรื่องของการจักสานอย่างนี้คือเด็กเยาวชนนี่ ในทางโรงเรียนของอบต.เราคือมันไม่มีในหลักสูตรนะครับแล้วก็ อยากให้ มีโครงการดีๆอย่างนี้ เพื่อให้เด็ก เขาได้มีความรู้นะครับ เป็นอาชีพต่อไป อยากให้ทางอบต.หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้เล็งเห็นถึง เด็กๆพวกเด็กๆให้เขา ได้ช่วยเหลือในเรื่องของ การรวมกลุ่มของเด็กอยากให้เขามีอาชีพอยากให้เขาได้มีรายได้ อยากให้มี ในเรื่องของงบประมาณช่วยเหลืออุดหนุน ครับ
ของโครงการขับเคลื่อนงานด้านเด็กและเยาวชนนะคะ วันนี้มีสองคนมีประธานและก็